นี่ฮะข้างบนอ่า นี่เป็นช่วงบน คือตอนนี้มันทำง่ายขึ้นแหละแต่ว่ารากมันจะออกดีแค่ไหนยังไงนะมันอยู่ที่ เราต้องมันมันดูแลเรานะ มันดูแลเขานิดหนึ่ง แต่เดินมาดู สักประมาณ เดือนหนึ่งหรือสองเดือนเนี่ยรากก็ออกเต็มละ นะ อ่าแต่งแต่งให้มันสวยๆก็คือตัด ไม่ได้เอามีดมาละ อันนี้ก็ได้ จริงนะ ทำสวนเนี่ย มันสวยด้วยก็ดี อ่าแต่เอาผลมันก่อนสำคัญ นะครับ อ่ะโอเคโอเค สวยนะเนี่ยฮะนี่คือผลงานของออนนะ อืมเราเป็นคนหาเครื่องมือมาให้ออนทำงานสะดวกขึ้นแต่นั่นเองนะครับต้น ส้มโอนะครับอันนี้ได้ ได้ทานลูกมันหลายรอบละ ส้มโอ ผมไม่รู้พันธุ์อะไรลูกสาวเอามาให้ ปลูก ก็ปลูกตามใจลูกสาว เราเราก็ชอบทานส้มโอกันด้วยนั่นแหละครับ อ่าเท่าที่ได้ผลเข้ามา ไปทานสองรอบนี่ ก็อร่อยอร่อยอร่อยนะครับ อร่อยมากเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากครับ